สวัสดีครับท่านผู้ฟัง อยู่กับช่องตำนานไม่เคยลืม ทำกรรมเก่าให้เกิดประโยชน์ อยู่เพื่อพัฒนากรรม ไม่ใช่อยู่เพื่อใช้กรรม กรรมระดับบุคคล กรรมระดับสังคม สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ป.ปยุตฺโต ทำกรรมเก่าให้เกิดประโยชน์ คนไทยสมัยนี้ได้ยินคำว่ากรรม มักจะนึกไปในแง่ว่า กรรมจะตามมาให้เคราะห์ให้โทษอย่างไร พูดถึงกรรมก็จะนึกถึงอะไรอย่างหนึ่งที่คอยตามจะลงโทษ หรือทำให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ โดยเฉพาะคิดไปถึงชาติก่อน คือมองกรรมในแง่กรรมเก่า และเป็นเรื่องไม่ดี คำว่ากรรมเก่าก็บอกอยู่ในตัวเองแล้วว่า มันถูกจำกัดให้หดแคบเข้ามาเหลือเพียงส่วนหนึ่ง เพราะเติมคำว่าเก่าเข้าไป กรรมก็เหลือแคบเข้ามา ยิ่งนึกในแง่ว่ากรรมไม่ดีอีก ก็ยิ่งแคบหนักเข้า รวมแล้วก็คือเป็นกรรมที่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ ไปไปมามาก็เลยอะไรอะไรก็แล้วแต่กรรม เก่าที่ไม่ดี บางทีถึงกับมีการหาทางตัดกรรม เลยพลัดออกไปจากพระพุทธศาสนา ความจริงกรรมก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติ คือเป็นเรื่องความเป็นไปตามเหตุปัจจัยของชีวิตมนุษย์ ที่มีเจตนา มีการคิด การพูด และการกระทำแสดงออก มีความสัมพันธ์กับสิ่งทั้งหลาย แล้วก็เกิดผลต่อเนื่องกันไปในความสัมพันธ์นั้น ถ้ามัวแต่ไปยึดถือว่าแล้วแต่กรรมเก่าปางก่อนอย่างเดียว ก็จะทำกรรมใหม่ที่เป็นบาปอกุศลโดยไม่รู้ตัว หมายความว่าใครก็ตามที่ปลงว่าแล้วแต่กรรมเก่า นั้นก็คือเขากำลังทำความประมาทที่ปล่อยปละละเลย ไม่ทำกรรมใหม่ที่ควรทำ ความประมาทนั้นก็เลยเป็นกรรมใหม่ของเขา ซึ่งเป็นผลจากโมหะ แล้วกรรมใหม่ที่ประมาทเพราะโมหะหลงงมงายนั้นก็จะก่อผลร้ายแก่เขาต่อไป ความเชื่อว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่กรรมเก่า กรรมปางก่อน หรือกรรมในชาติก่อน คือลัทธิกรรมเก่านั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิที่เรียกว่าปุเพกตะเหตุวาท หรือเรียกสั้นๆว่า ปุเพกตะวาท ดังพระพุทธพจน์ที่แสดงแล้วข้างต้น ท่านไม่ได้สอนว่าไม่ให้เชื่อกรรมเก่า แต่ท่านสอนไม่ให้เชื่อว่าอะไรๆจะเป็นอย่างไรก็เพราะกรรมเก่า การเชื่อแต่กรรมเก่าก็สุดโต่งไปข้างหนึ่ง การไม่เชื่อกรรมเก่าก็สุดโต่งไปอีกข้างหนึ่ง ได้กล่าวแล้วว่า กรรมพอเติมคำว่าเก่าเข้าไป คำเดิมที่กว้าง ครบถ้วน สมบูรณ์ ก็หดแคบเข้ามาเหลืออยู่ส่วนเดียว อย่ามองกรรมที่กว้างสมบูรณ์ให้เหลือส่วนเดียวแค่กรรมเก่า เรื่องกรรมที่เชื่อกันในแง่กรรมเก่านี้ มีจุดพลาดอยู่สองแง่ คือ 1. ไปจับเอาส่วนเดียวเฉพาะอดีต ทั้งที่กรรมนั้นก็เป็นกลางๆ ไม่จำกัด ถ้าแยกโดยกาลเวลาก็ต้องมี3คือ กรรมเก่าในอดีต กรรมใหม่ในปัจจุบัน กรรมข้างหน้าในอนาคต ต้องมองให้ครบ 2. มองแบบแยกขาดตัดตอน ไม่มองให้เห็นเป็นความเป็นไปของเหตุปัจจัยที่ต่อเนื่องกันมาโดยตลอด คือไม่มองเหมือนกับว่ากรรมเก่าเป็นอะไรก้อนหนึ่งที่ลอยตามเรามาจากชาติก่อน แล้วมารอทำอะไรเราอยู่เรื่อยๆ ถ้ามองกรรมให้ถูกต้องทั้งสามกาล และมองเป็นกระบวนการของเหตุปัจจัย ในด้านเจตจำนงและการทำคิด พูดของมนุษย์ที่ต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา ก็จะมองเห็นกรรมถูกต้อง ชัดเจนและง่ายขึ้น ในที่นี้แม้จะไม่อธิบายรายละเอียด แต่จะขอให้จุดสังเกตในการทำความเข้าใจ 2-3 อย่าง 1. ไม่มองกรรมแบบแยกขาดตัดตอน คือมองให้เห็นเป็นกระแสที่ต่อเนื่องมาถึงขณะนี้ และกำลังดำเนินสืบต่อไป ถ้ามองกรรมให้ครบ3กาล และมองเป็นกระบวนการต่อเนื่องจากอดีตมาถึงบัดนี้ และจะสืบไปข้างหน้า ก็จะเห็นว่ากรรมเก่า ส่วนอดีต ก็คือเอาขณะปัจจุบันเดี๋ยวนี้เป็นจุดกำหนด นับถอยหลังจากขณะนี้ย้อนหลังไปนานเท่าไหร่ก็ตาม กี่ร้อยกี่พันชาติก็ตาม มาจนถึงขณะหรือวินาทีหนึ่งก่อนนี้ก็เป็นกรรมเก่าส่วนอดีตทั้งหมด กรรมเก่าทั้งหมดนี้คือกรรมที่ได้ทำไปแล้ว ส่วนกรรมใหม่ในปัจจุบันก็คือที่กำลังทำอยู่ ซึ่งขณะต่อไปหรือวินาทีต่อไปก็จะกลายเป็นกรรมเก่าส่วนอดีต และอีกอย่างหนึ่งคือกรรมข้างหน้าซึ่งยังไม่ถึงแต่จะทำในอนาคต กรรมเก่านั้นยาวนานและมากนักหนา สำหรับคนสามัญกรรมเก่าที่พอมองเห็นได้ก็คือกรรมเก่าในชาตินี้ ส่วนกรรมเก่าในชาติก่อนๆก็อาจจะลึกล้ำเกินไป เราเป็นนักศึกษาก็ค่อยๆเริ่มจากมองใกล้ๆก่อน แล้วจึงค่อยๆขยายไกลออกไป อย่างเช่นเราจะวัดหรือตัดสินคนด้วยการกระทำของเขา กรรมใหม่ในปัจจุบันเรายังไม่รู้ว่าเขากำลังจะทำอะไร เราก็ดูจากกรรมเก่า คือความประพฤติและการกระทำต่างๆของเขาย้อนหลังไปในชีวิตนี้ ตั้งแต่วินาทีนี้ไป นี่ก็กรรมเก่า ซึ่งใช้ประโยชน์ได้เลย 2. รู้จักตัวเอง ทั้งทุนที่มีและข้อจำกัดของตน พร้อมทั้งเห็นตระหนักถึงผลสะท้อนที่ตนจะประสบ ซึ่งเกิดจากกรรมที่ตนได้ประกอบไว้ กรรมเก่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเราทุกคน เพราะแต่ละคนที่เป็นอยู่ขณะนี้ ก็คือผลรวมของกรรมเก่าของตนที่ได้สะสมมา ด้วยการทำ พูด คิด การศึกษา พัฒนาตน และความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมในอดีตทั้งหมด ตลอดมาจนถึงขณะหรือวินาทีสุดท้ายก่อนขณะนี้
กรรมเก่านี้ให้ผลแก่เรา หรือเรารับผลของกรรมเก่านั้นเต็มที่ เพราะตัวเราที่เป็นอยู่ขณะนี้เป็นผลรวมที่ปรากฏของกรรมเก่าทั้งหมดที่ผ่านมา กรรมเก่านั้นเท่ากับเป็นทุนเดิมของเราที่ได้สะสมไว้ ซึ่งกำหนดว่าเรามีความพร้อม มีวิสัยขีดความสามารถทางกาย วาจา ทั้งจิตใจ และทางปัญญาเท่าไหร่ และเป็นตัวบ่งชี้ว่าเราจะทำอะไรได้ดีหรือไม่อย่างไร อะไรเหมาะกับตัวเรา เราจะทำได้แค่ไหน และควรจะทำอะไรต่อไป ประโยชน์ที่สำคัญของกรรมเก่าก็คือการรู้จักตัวเองดังที่ว่านั้น ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ด้วยการรู้จักวิเคราะห์และตรวจสอบตนเอง โดยไม่มัวแต่ซัดทอดปัจจัยภายนอก การรู้จักตัวเองนี้นอกจากช่วยให้ทำการที่เหมาะกับตนอย่างได้ผลดีแล้ว ก็ทำให้รู้จุดที่จะแก้ไขปรับปรุงต่อไปด้วย 3. แก้ไขปรับปรุงเพื่อก้าวสู่การทำกรรมที่ดียิ่งขึ้น แน่นอนว่าในที่สุดการปฏิบัติถูกต้องที่จะได้ประโยชน์จากกรรมเก่ามากที่สุด ก็คือการทำกรรมใหม่ที่ดีกว่ากรรมเก่า ทั้งนี้เพราะหลักปฏิบัติทั้งหมดของพระพุทธศาสนารวมอยู่ในไตรสิกขา อันได้แก่การฝึกศึกษาพัฒนาตนในการที่จะทำกรรมที่ดีได้ยิ่งขึ้นไป ทั้งในขั้นศีล คือการฝึกกาย วาจา สัมมาอาชีวะ รวมทั้งการสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมด้วยอินทรีย์ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ในขั้นสมาธิ คือฝึกอบรมพัฒนาจิตใจที่เรียกว่าจิตภาวนาทั้งหมด และในขั้นปัญญา คือความรู้คิดเข้าใจถูกต้อง มองเห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง และสามารถใช้ความรู้นั้น แก้ไขปรับปรุงกรรม ตลอดจนแก้ปัญหา ดับทุกข์หมดไป มิให้มีทุกข์ใหม่ได้ พูดสั้นๆก็คือ แม้ว่ากรรมเก่าจะสำคัญมาก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปสยบยอมต่อมัน แต่ตรงกันข้าม เรามีหน้าที่พัฒนาชีวิตของเราที่เป็นผลรวมของกรรมเก่านั้นให้ดีขึ้น ถ้าจะใช้คำที่ง่ายแก่คนสมัยนี้ก็คือ เรามีหน้าที่พัฒนากรรม กรรมที่ไม่ดีเป็นอกุศล ผิดพลาดต่างๆ เราศึกษาเรียนรู้แล้วก็ต้องแก้ไข การปฏิบัติธรรมตามหลักพระพุทธศาสนาก็คือการพัฒนากรรมให้เป็นกุศลหรือดียิ่งขึ้นขึ้น ดังนั้นเมื่อทำกรรมอย่างหนึ่งแล้วก็พิจารณาวิเคราะห์ตรวจสอบคุณภาพและผลของกรรมนั้นให้เห็นข้อยิ่งข้อหย่อนส่วนที่ขาดที่พร่องเป็นต้นตามหลักเหตุปัจจัยที่กล่าวมาแล้วในหัวข้อก่อน แล้วแก้ไขปรับปรุงเพื่อจะได้ทำกรรมที่ดียิ่งขึ้นไป จะพูดว่ารู้กรรมเก่าเพื่อวางแผนทำกรรมใหม่ให้ดียิ่งขึ้นไปก็ได้ อยู่เพื่อพัฒนากรรมไม่ใช่อยู่เพื่อใช้กรรม ที่พูดมานี้เท่ากับบอกให้รู้ว่าเราจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องต่อกรรมที่แยกเป็น3ส่วนคือกรรมเก่ากรรมใหม่กรรมข้างหน้า ขอสรุปวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องต่อกรรมทั้ง3ส่วนว่า กรรมเก่าในอดีตเป็นอันผ่านไปแล้วเราทำไม่ได้แต่เราควรรู้เพื่อเอาความรู้จักมันนั้นมาใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปรับปรุงกรรมใหม่ให้ดียิ่งขึ้น กรรมใหม่ในปัจจุบันคือกรรมที่เราทำได้และจะต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุด ตรงนี้เป็นจุดสำคัญ กรรมข้างหน้าในอนาคตเรายังทำไม่ได้แต่เราสามารถเตรียมหรือวางแผนเพื่อจะไปทำกรรมที่ดีที่สุดด้วยการทำกรรมปัจจุบันที่จะพัฒนาเราให้ดีงามและงอกงามยิ่งขึ้น จนกระทั่งเมื่อถึงเวลานั้นเราก็จะสามารถทำกรรมที่ดีสูงขึ้นไปตามลำดับจนกระทั่งถึงขั้นเป็นกุศลอย่างเยี่ยมยอด นี่แหละคือคำอธิบายที่จะทำให้มองเห็นได้ว่าทำไมจึงว่าคนที่วางใจว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่กรรมหรือกรรมเก่านั่นแหละกำลังทำกรรมใหม่ปัจจุบันที่ผิดเป็นบาปคือความประมาทได้แก่การปล่อยปละละเลยอันเกิดจากโมหะและมองเห็นเหตุผลด้วยว่าทำไมพระพุทธศาสนาจึงสอนให้หวังผลจากการกระทำขอย้ำอีกครั้งว่ากรรมใหม่สำหรับทำกรรมเก่าสำหรับรู้อย่ามัวรอกรรมเก่าที่เราทำอะไรมันไม่ได้แล้วแต่หาความรู้จากกรรมเก่านั้นเพื่อเอามาปรับปรุงการทำกรรมปัจจุบันจะได้พัฒนาตัวเราให้สามารถทำกรรมอย่างเลิศประเสริฐได้ในอนาคต มีคำเก่าได้ยินมานานแล้วประโยคหนึ่งคือที่พูดว่าคนเราเกิดมาเพื่อใช้กรรมเก่า ความเชื่ออย่างนั้นไม่ใช่พระพุทธศาสนาและต้องระวังจะเป็นลัทธินิครน ที่พูดกันมาอย่างนั้นความจริงก็คงประสงค์ดีคือมุ่งว่าถ้าเจอเรื่องร้ายก็อย่าไปซัดทอดคนอื่นและอย่าไปทำอะไรที่ชั่วร้ายให้เพิ่มมากขึ้นด้วยความโกรธแค้นเป็นต้น แต่ยังไม่ถูกหลักพระพุทธศาสนาและจะมีผลเสียมาก ลัทธินิครนซึ่งก็มีผู้นับถือในสมัยพุทธกาลจนกระทั่งในอินเดียทุกวันนี้เป็นลัทธิกรรมเก่าโดยตรง เขาสอนว่าคนเราจะได้สุขได้ทุกข์อย่างไรก็เป็นเพราะกรรมที่ทำไว้ในชาติปางก่อน และสอนต่อไปว่าไม่ให้ทำกรรมใหม่แต่ต้องทำกรรมเก่าให้หมดสิ้นไปด้วยการบำเพ็ญตบะจึงจะสิ้นกรรมสิ้นทุกข์ นักบวชลัทธินี้จึงบำเพ็ญตบะทรมานร่างกายด้วยวิธีต่างๆ คนที่พูดว่าเราอยู่ไปเพื่อใช้กรรมเก่า นั่นก็คล้ายกับพวกนิครนนี่แหละ คิดว่าเมื่อไม่ทำกรรมใหม่ อยู่ไปไปกรรมเก่าก็คงหมดเอง ต่างแต่ว่าพวกนิครนไม่รอให้กรรมเก่าหมดไปเอง แต่เขาบำเพ็ญตบะเพื่อทำกรรมเก่าให้หมดไปด้วย ด้วยความเพียรพยายามของเขาด้วย มีคำถามที่น่าสังเกตว่า ถ้าไม่ทำกรรมใหม่ อยู่ไปไปกรรมเก่าจะหมดไปเองไหม เมื่อไม่ทำกรรมใหม่ อยู่ไปกรรมเก่าก็น่าจะหมดไปเอง แต่ไม่หมดหรอก ไม่ต้องอยู่เฉยๆ แม้แต่จะชดใช้กรรมเก่าไปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่มีทางหมดไปได้ เหตุผลง่ายๆก็คือ 1. คนเรามีชีวิตก็คือเป็นอยู่ ต้องกินอยู่ เคลื่อนไหวอิริยาบถทำโน่นทำนี่ เมื่อยังไม่ตายก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆ 2. คนเหล่านี้เป็นมนุษย์ปุถุชน ก็มีโลภ โกรธ หลง โดยเฉพาะความหลงหรือโมหะนี้มีอยู่ประจำในใจตลอดเวลา เพราะยังไม่ได้รู้เข้าใจถึงสัจธรรม เมื่อรวมทั้งสองข้อนี้ก็คือ คนที่อยู่เพื่อใช้กรรมเก่านั้น เขาก็ทำกรรมใหม่อยู่ตลอดเวลา แม้โดยไม่รู้ตัว แม้จะไม่เป็นบาปกรรมที่ร้ายแรง แต่ก็เป็นการกระทำที่ประกอบด้วยโมหะ เช่นกรรมในรูปต่างๆของความประมาท ปล่อยชีวิตเรื่อยๆเปื่อย ถ้ามองลึกเข้าไปในใจ โลภะ โทสะ โมหะ ก็ผุดโผล่ขึ้นมาในใจของเขาอยู่เรื่อยๆในลักษณะต่างๆ เช่นเศร้า ขุ่นมัว กังวล อยากโน่นอยากนี่ หงุดหงิด เหงา เบื่อหน่าย กังวล คับข้อง อย่างนี้เป็นต้น นี่ก็คือทำกรรมอยู่ตลอดเวลา แถมเป็นอกุศลกรรมเสียด้วย เพราะฉะนั้นอย่างนี้จึงไม่มีทางสิ้นกรรม ชดใช้ไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักสิ้นสุด มีแต่เพิ่มกรรม แล้วทำอย่างไรจะหมดกรรม การที่จะหมดกรรมก็คือ ไม่ทำกรรมชั่ว ทำกรรมดี และทำกรรมที่ดียิ่งขึ้น คือแม้แต่กรรมดีก็เปลี่ยนให้ดีขึ้น จากระดับหนึ่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง พูดเป็นภาษาพระว่า เปลี่ยนจากทำอกุศลกรรม เป็นทำกุศลกรรม และทำกุศลระดับสูงขึ้นไปอีก จนกระทั่งถึงขั้นเป็นโลกุตระกุศล ผู้สั้นๆก็คือ กรรมไม่หมดไปด้วยการชดใช้กรรม แต่หมดกรรมด้วยการพัฒนากรรม คือปรับปรุงตัวให้ทำกรรมที่ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จนกระทั่งพ้นขั้นของกรรมไป ถึงขั้นทำแต่ไม่เป็นกรรม คือทำด้วยปัญญาที่บริสุทธิ์ ไม่ถูกครอบงำหรือชักจูงโดยโลภะ โทสะ โมหะ จึงจะเรียกว่าผลกรรม กรรมระดับบุคคล กรรมระดับสังคม หลักกรรมอีกแง่หนึ่งที่สำคัญและน่าสนใจมากคือ กรรมที่แยกได้เป็นสองระดับ ได้แก่กรรมระดับปัจเจกบุคคล ตามในพระพุทธพจน์เช่นว่า กัมมังสัตเตวิภัชติ ยทิดังหีนัปปนีตายะเป็นต้น ซึ่งแปลความว่า กรรมย่อมจำแนกสัตว์ไปต่างๆ คือให้ทรามและประณีต กรรมระดับปัจเจกบุคคลเป็นเรื่องของส่วนย่อย จึงเป็นส่วนฐานและเป็นแกนของหลักกรรมทั้งหมด เรื่องกรรมที่ได้อธิบายมาแล้วเน้นในระดับนี้ กรรมระดับสังคมตามในพระพุทธพจน์เช่นว่ากัมมุนาวัตติโลโกกัมมุนาปชาวัตติ แปลความว่า โลกคือสังคมมนุษย์เป็นไปตามกรรม หมู่สัตว์เป็นไปตามกรรม กรรมในระดับนี้ซึ่งเป็นกระแสร่วมกันที่มองเห็นง่ายๆก็คืออาชีพการงาน ซึ่งทำให้หมู่มนุษย์มีวิถีชีวิตเป็นไปต่างๆ พร้อมทั้งกำหนดสภาวะและวิถีของสังคมนั้นๆด้วย แต่กรรมที่ลึกซึ้งและมีกำลังนำสังคมมากที่สุดก็คือมโนกรรม เริ่มด้วยค่านิยมต่างๆ ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากต่อแนวทางการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ตลอดจนกิจกรรม และวิธีการในการแสวงหาความสุขของเขา แต่มโนกรรมที่มีกำลังอานุภาพยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือทิฏฐิต่างๆ ซึ่งรวมถึงทฤษฎี ลัทธินิยม อุดมการณ์ต่างๆ ที่ประณีตลึกลงไปแล้ว แล้วฝังแน่นแล้วกำหนดนำชะตาของสังคมหรือของโลก สร้างประวัติศาสตร์ ตลอดจนวิถีของอารยธรรม เช่น ทิฏฐิที่เชื่อและเห็นว่ามนุษยชาติจะบรรลุความสำเร็จ มีความสุขสมบูรณ์ด้วยการเอาชนะธรรมชาติ ซึ่งได้เป็นแกนนำขับดันอารยธรรมตะวันตกมาสู่สภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน กรรมระดับสังคมนี้เป็นเรื่องใหญ่มากอีกแง่หนึ่ง ขอพูดไว้เป็นแนวเท่านี้